คุณอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้นะครับดวงชะตาของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรในดวงรายวันของวันนี้นะครับสวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซี ประจำวันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 นะครับวันนี้จะตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 7 ปีมะเสงงูเล็กนะครับชนะสามนุษย์ผู้ชายวันนี้เป็นวันพระนะครับเป็นข้างแรมเดือน 7 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะใครที่ไปสวดมนต์ใครที่เข้า สวดมนต์นั่งสมาธิวันนี้ก็เริ่มตั้งใจทำให้ดีๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันนะครับของคนที่เกิดทั้ง 7 วันสีนำโชคเลขนำโชคคนที่ชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดี ให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์วันนี้มีค่าเปิดดวงอยู่ที่599นะครับใครสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะ สีนำโชคดึงดูดการเงินโชคลาภในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีเทาดำสีที่เสริมดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์วันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีส้ม สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับเลขนำโชคของวันนี้จะได้แก่เลข2เลข4เลข6เลข5เลข8เลข9และเลข1นะครับผม อ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับ ใครกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ และ Subscribe ให้กับ ช่องของอาจารย์นะครับก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีๆจากอำนาจบุญบารมีแห่งครูบาอาจารย์สาธุสาธุสาธุนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับมาดูข้อความจากพลังงานไพ่ ได้ไพ่ นะฮะราชาเหรียญนะฮะ King of Pentacles กิจการงานของคุณวันนี้นะครับจะได้รับพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือทำให้งานของคุณนั้นเจริญเติบโตมาได้ดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนนั้นจะได้รับกำไรกลับเข้ามานะครับต้องวางแผนดีๆสุขภาพวันนี้ดูแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีสายเปย์มาทุ่มเทให้กับคุณนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักคุณมักจะได้ของขวัญหรือได้ข่าวดีจากคนรักของคุณ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณก็จะโชคดีท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้จะได้ไพ่ เดวิลนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะให้ระมัดระวังเรื่องของการทำสัญญาการเซ็นสัญญาในการทำงานอาจจะถูกหลอกหรือว่า นะครับการทำงานนั้นนะครับระวังจะเจอคนอิจฉาการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงเก็บเงินไว้ก่อนครับ สุขภาพนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของไขมันนะครับนะแล้วก็ โรคทางเพศนะครับผมความรักคนโสดวันนี้นะให้ระวังจะมีคนมาหลอกหรือว่าเป็นแนว one night stand นะครับมาไม่จริงจังคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังคนมายุมาแย่ให้ความรักของคุณนั้นผิดใจกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะถวายสังฆทานยาเพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับเปิดโชคลาภให้กับตัวคุณเองท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่8ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ มักจะต้องวางแผนดีๆนะอุปสรรคเยอะสักหน่อยต้องใช้สมาธินะครับนะค่อยๆเคลียร์ไปทีละเรื่องทีละเรื่องก็จะดีการเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะครับนะเก็บเงินไว้ก่อนสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวความรักคนโสดวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังความรักอาจจะมีปัญหาได้นะครับ นะเพราะคุณยังไม่ได้เปิดใจคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นเกิดจากคุณไม่ฟังกันเลยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ไสยญาตินะครับแล้วก็ สวดมนต์นะครับเจริญภาวนานะแล้วไปบริจาคเลือดด้วยก็จะยิ่งดีท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับวันนี้ได้ไพ่The Hermit วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะมีเกณฑ์เดินทางนะครับและนะครับการทำงานที่ ต้องเดินทางนะครับนะไม่ค่อยอยู่กับที่นะเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่นะครับ นะการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้เงินนะหรือโชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับสุขภาพนะครับวันนี้ ก็แข็งแรงดีนะครับผมความรักคนโสดวันนี้คุณชอบอยู่คนเดียวอยู่สันโดษนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักก็ อาจจะต้องมีการทบทวนนะครับนะมีอะไรก็ต้องนะครับแยกแยะให้ได้นะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรอย่าลืม สวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพ่อปู่ฤาษีนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ หนึ่งเหรียญกิจการงานของคุณนั้นวันนี้จะได้รับนะโครงการใหญ่ๆงานใหม่ๆเข้ามานะฮะการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะได้ลาภก้อนโตในเรื่องของการเงินนะครับสุขภาพวันนี้ดูแข็งแรงนะครับการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาเปย์ให้กับคุณคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับมักจะได้สิ่งดีๆเขาได้ของขวัญจากแฟนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับนะวันนี้ก็จะได้เสริมโชคเสริมลาภนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ โอ้โหนะครับสี่ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะให้ระวังความเครียดนะครับปัญหาเรื่องการงานการเงินก็เช่นกันต้องระมัดระวังในเรื่องของ การที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับสุขภาพนะวันนี้นะให้บำรุงร่างกายกันหน่อยระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับ นะต้องดูกันไปก่อนคนที่มีคู่วันนี้ความรักให้ระวังความคิดเยอะการมโนเก่งวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง รำพึงนะครับนะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะครับผมนะไปถวาย สังฆทานยาแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับวันนี้ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่เด็กถือถ้วยกิจการงานของคุณนั้น วันนี้จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกัน วันนี้จะได้รับเงินทองเข้ามาเยอะนะครับ สุขภาพให้มันบำรุงร่างกายดูแลร่างกายนะครับ ออกกำลังกายกันหน่อยความรักคนโสดนะครับ ในวันนี้จะได้เจอ นะความรักที่เป็นสีชมพู คนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรก นะครับสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆก็จะโชคดี วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ